สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมลอง Official นะครับ วันนี้ก็จะเหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะมาจัดอันดับนะครับผม กองกลางตัวรับนะครับ CDM นะครับที่ท็อปเซิร์ฟนิยมใช้มากที่สุดนะครับ ก็เหมือนเดิมนะ ก็คือกองกลางไม่ว่าจะการ์ดร่างไหนนะครับผมนับเป็นตัวเดียวกันหมดนะครับผมเพื่อให้ง่ายต่อการนับนะครับผมแล้วก็เพื่อให้ไม่ให้สับสนนะครับผมโอเคครับมาเริ่มกันเลยนะครับ กองกลางตัวรับนะครับผมที่ท็อปเซิร์ฟนิยมใช้มากที่สุดนะครับสิบอันดับนะครับผมก็อันดับที่หนึ่งจะเป็นโรดี้นะครับผมจะมีทั้งหมดสามร่างนะที่คนนิยมนะส่วนยกตัวอย่างผมเอามาแค่สองเนาะส่วนอันดับที่สองจะเป็นยายาตูเล่นะครับผมตามมาด้วยอันดับสามลามิเลสนะอันดับสี่จะเป็นอ่า <coughs> มัตติอุสนะครับแล้วตามด้วยอันดับที่ห้านะครับจะเป็นเปอร์ตีนะครับ อันดับที่หกนะครับจะเป็นไลกาดและอันดับที่เจ็ดนะครับจะเป็นคาเซเมโร่นะครับผม อันดับที่แปดนะจะเป็นอันดับร่วมนะครับก็จะเป็นปันยีย่านะคู่กับอาโตนารีนะครับผม ก็อันดับที่เก้านะก็จะมาเป็นดีเคนไลท์และตามด้วยอันดับที่สิบนะจะเป็นลามนะลามนี่เขาจะใช้สองร่างนะก็จะเป็นร่างไอที่เป็น CDM กับร่างที่เป็น อาร์ บี แต่ว่าถ้าเกิดเรา train สักเม็ดแดงอ่ะมันจะเล่น อ่า CDM ได้แล้วลดแค่หนึ่งนะครับผมก็ อ่าประมาณนี้นะครับผม แต่ละตัวนะก็โรดี้เนี่ยคนใช้อยู่ที่สามสิบสามนะยายาตูเล่คนใช้อยู่ที่สามสิบสองนะห่างกันนิดเดียวนะครับตามด้วยลามิเรสนะขึ้นมานะครับผมอันดับสามนะคนใช้อยู่ที่ยี่สิบนะครับผม และตามด้วยมัตติอุสนะครับผมมัตติอุสนี่คนใช้อยู่ที่สิบและตามด้วยเปอร์ตีนะคนใช้อยู่ที่แปดนะครับผม ไรกาดนะครับคนใช้อยู่ที่เจ็ดคาเซมิโร่คนใช้อยู่ที่หกนะครับผม และตามด้วยอ่า ปายีย่ากับโตนารีเนี่ยคนจะใช้อยู่ที่สี่นะครับผมและตามด้วยอ่าอันดับที่สามร่วมนะส่วนใหญ่มันเท่ากันหมดเลยนะก็จะมีอ่าลามเนี่ยจะเท่ากับอ่าไลท์นะแต่ส่วนใหญ่คนจะนิยมไปทางไลท์มากกว่านะลามมันจะเป็น อาร์ บี นะครับผม ก็คือน้อยนะที่ว่าจะจับมาผิดตำแหน่งนะครับถ้าไม่ใช่แบบ อ่าเขาเรียกอะไร คนที่ full team หรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมตำแหน่งมันเหลืออย่างเงี้ยถ้า full team อย่าง full บาเยิร์นเนี่ยแบ็กซ้ายแบ็กขวามันดีอยู่แล้วเงี้ยก็จะจับลามขึ้นมายืน CDM นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูทั้งหมดนะว่ามีตัวอะไรมั่งนะครับ โอเคครับก็นะครับผมอ่า CDM นะที่ท็อปเซิร์ฟนิยมทั้งหมดนะก็มีดังนี้นะครับผม อ่าวันประจำวันที่ยี่สิบเก้าเดือนสองปีสองพันยี่สิบสี่นะก็ คนที่นิยมมากที่สุดเลยก็จะเป็นโรดี้นะกับยายาตูเล่นะครับผมใกล้เคียงกันรองลงมาก็จะเป็นลามิเลสนะลามิเลสนี่ตอนนี้มีร่างนี้ร่างเดียวนะอนาคตกำลังจะมีร่างใหม่มานะครับตามด้วยอ่ามัตติอุสนะครับผมมัตติอุสก็มีประมาณสามร่างนะแต่คนที่เห็นเห็นจะมีสองร่างนี้แหละที่นิยมนะครับส่วนอ่า คนที่นิยมรองลงมาหน่อยก็จะเป็นอ่า เปอร์ตีกับกาเซมิโร่แล้วก็ไลกาดนะ ใกล้เคียงกันนะ อยู่ใกล้ๆเคียงกันนะหก เจ็ด แปด นะครับผม ตามด้วยอ่าหลักอ่าไม่เกิน ห้า นะ ก็จะมีอ่าดีเคนไลท์นะครับรามนะครับโตนารินะครับผมปายะ ปัญญาปัญญียานะ แล้วก็อ่าจะเป็นอ่าเบเรกนะครับของของอ่าเอซีมิลานนะครับผม ส่วน C นี่ก็คือคนนิยมน้อยเนาะก็จะมีอ่า อุตามันดี้นะครับผม แล้วก็ ไดไซยี่นะครับผม แล้วก็อ่ากองกลางตัวรับของบาเยิร์นเนี่ยผมก็นึกชื่อไม่ออกนะคนนี้ แล้วก็มาเชโลนะร่างนี้นะ ส่วนร่างที่ตีบวกไม่ค่อยเห็นนะร่างที่เป็นอะไร ส่วนใหญ่เขาจะเอาไม่ค่อยได้เล่นนะ น่าจะเอาไปตีบวกหมดนะ ส่วนร่างนี้ก็ถือว่าโหดนะ ส่วนร่างที่ตีบวกก็ตั้งแต่อ่ามันมีคนรู้ว่ามันไม่มันเป็นอะไรอ่ะเขาก็ไม่เอามาเล่นกันเลยนะ ส่วนใหญ่เขาก็จะเอาไปตีบวกกันหมดนะครับผม แต่ก่อนก็ยังเห็นเห็นอยู่นะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับอ่า จัดอันดับนะครับ CDM ที่ Top Serve นิยมมากที่สุดนะ ของอ่า FC Mobile นะครับผมทั้งตัวที่อ่า Top Serve นิยมทั้งหมดนะ สองร้อยห้าสิบ อันดับเลยนะ อันเนี้ยนะครับผม และอ่า top สิบ นะ ส่วนใหญ่อ่ะคือคนเขาไม่ค่อยได้เล่นแผนอ่า holding นะครับผม ส่วนใหญ่เขาจะไปเล่นแผน สี่ สอง สอง สี่ สอง สี่ นะครับ มันก็จะเป็น C CM ส่วนใหญ่คนจะเน้นไปทาง CM มากกว่านะครับผม Attack ก็เหมือนกัน Attack ก็คนไม่ค่อยเล่นนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็น Attack นะครับผมก็จะเป็น CAM กับ CF นะจากอันดับ CAM กับ CF ของ Top Serve นะ ส่วนอันนี้ CDM นะครับผมก็ประมาณนี้แหละ ส่วนใหญ่คนจะเน้นไปทาง CM มากกว่า ก็เลยไม่ค่อยเห็นพวก CDM นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ